ก็หวังว่าคงจะเป็นแนวทางให้ บางคนที่กำลังจะปลูกต้นเตยนะ ไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลเขาเลยนะคะ เขาก็เลยค่อนข้างโทรมนิดนึง แล้วตอนนี้ จะสังเกตว่าเขามีการแตกกอนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีต้นเล็กๆนะ เป็นต้นเตยต้นเล็กๆเนี่ยขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นใหญ่ต้นแม่ของเขานะ ความจริงนะพี่อ้อก็เคย ชำกิ่งเตยมาแล้วนะคะ เคยทำคลิปมาแล้วล่ะ การที่เราต้องชำก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นการช่วยให้เขา ปลูกแล้วเนี่ยเขาไม่ตายนะ เคยเอากิ่งเตยไปปลูกลงดินเลยโดยที่ไม่ได้ชำนะคะ ปรากฏว่าเขาตายค่ะ พี่อ้อก็เลยเอาไปชำน้ำก่อนทุกครั้งเลยนะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาตัดกิ่งเตยไปชำอีกนะคะ ก็จะตัดกิ่งที่มันใหญ่ๆออกนะคะ เพราะถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้เนี่ยเดี๋ยวก็จะทำให้กระถางล้มอีกนะ ความที่เขาต้นสูงนะคะ พี่อ้อก็เลยมัดเขาไว้กับ ไว้กับไม้ที่พี่อ้อทำเป็นหลักเอาไว้นะ เพื่อที่จะพยุงไม่ให้เขาล้มนะ กิ่งใหญ่มากเลยค่ะ ต้นนี้ก็ตัดเหมือนกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเอาไปชำเราจะต้องมีการตัดแต่งกิ่งก่อนนะคะ อย่างเช่นกิ่งนี้ค่ะ ที่เขามีใบที่แห้งๆเราก็ดึงออกนะ ท่านผู้ชมก็อาจจะสงสัยว่าที่เขามีรากแบบนี้เราสามารถที่จะเอาไปปลูกได้เลยไหม เอ่อพี่อ้อเคยเอาไปปลูกแล้วนะคะ ไม่ขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นเป็นรากแบบนี้ จริงๆเขาไม่ใช่รากนะ พี่อ้อคิดว่ามันน่าจะเป็นลำต้นหรือว่าเป็นหน่ออะไรของเขานี่แหละค่ะ นะ เราจะต้องเอาไป ชำน้ำก่อนนะคะ ประมาณสักหนึ่งเดือนเขาก็จะงอกรากขาวๆเล็กๆออกมา พอเราเห็นรากขาวๆออกมาแล้วเนี่ย เราก็ค่อยเอาไปปลูกนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เอาไปปลูกก็ตายหมดนะคะ ส่วนใบเตยที่เหลือเนี่ยพี่อ้อก็จะเอาไป ทำขนมค่ะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเอาไปหมักเป็นปุ๋ยนะคะ ส่วนสองกระถางนี้เราก็จะปล่อยให้เขาเจริญงอกงามต่อไปนะคะ วิธีชำก็ไม่ยากนะคะ พี่อ้อก็ชำด้วยน้ำประปาธรรมดานี่นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อก็จะชำให้ดูแค่ต้นเดียวนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แค่นี้นะคะ ก็ชำไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ เราก็แช่เขาไว้แบบนี้นะ ใส่สองต้นได้เลยนะ แบบนี้ค่ะ เราก็ชำไว้อย่างนี้นะคะ ก็เป็นการชำต้นเตยที่ง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งพี่อ้อก็ใช้วิธีนี้มาตลอดเลยนะ ก็ได้ผลดีมากๆเลยค่ะ ส่วนต้นที่เหลือเดี๋ยวพี่อ้อก็จะไปชำต่อนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่ได้ชมนะคะ แล้วก็คนที่ต้องการที่จะปลูกต้นเตยนะคะ ก็ดูเอาไว้เป็นแนวทางได้นะ แล้วยังไงก็อย่าลืมเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ